สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิง สำหรับคลิปนี้เขาส่งต่อข้อมูลที่เกี่ยวกับซัน วงศธร และแพรวพราวแสงทอง ซันและแพรวพราวมาโพสต์ขอบคุณงานคู่รับเชิญของพระเอกนางเอกเมื่อคืนที่ผ่านมา ที่ร้านโรงเหล้าแสงจันทร์พระราม 2 ขอบคุณร้านโรงเหล้าแสงจันทร์พระราม 2 และขอบคุณเสี่ยแป้ง ขอบคุณมาลัย FC บ้านคู่ SP ขอบคุณ FC ที่ได้กำลังใจหน้าเวที ขอบคุณทุกๆคนที่รักและเมตตาพวกเรา เป็นโพสต์ขอบคุณจากซันและแพรวพราว ขอให้น้องมีงานเข้าปังๆนะคะ และอีกหนึ่งข่าวดีสุดยอดมากๆเลย เพจงานประจำปีทั่วไทย วันที่ 13 มกราคม 2568 ได้มอบเกียรติบัตรให้ซัน วงศธร และนางเอกแพรวพราว แสงทอง เป็นผู้ได้รับคัดเลือกอันดับ 3 ประจำปี 2567 พระเอก นางเอก คู่ขวัญ ขวัญใจประจำปีทั่วไทย เพจงานประจำปีทั่วไทย ขอให้มีความมั่นคงและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆเป็นกำลังใจ และติดตามน้องกันต่อไปเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ